รับรับรับ
สวัสดีครับ สวัสดีช่องลืบดาก Channel ตอนนี้อาจารย์อ๊อด
อาจารย์ออนแล้ว
โอ้อาจารย์อ๊อดลืบดากออกมาแล้วบาดนี้
อาจารย์ออนมาแล้วมามามาผูกแขนเอาเนี่ย
ผูกแขนเอาขวัญอาจารย์อ๊อดเนาะพี่น้องอยู่ดีสำบายออกจากโรงพยาบาลแล้ว หลังจาก
มาแล้ว
นอนโรงพยาบาลจะขึ้นบ่แม่นสิยี่สิบขึ้นพุ่นบ่
อืมยี่สิบเอ็ดคืนครับ
ยี่สิบเอ็ดขึ้น
เออก็พอดีละโอ้มันจำได้อยู่
ปา ดจำได้อยู่ตัวนี้
กับ FC พุ่น
นอนทั้งหมดสิบเอ็ดเอ้ยยี่สิบเอ็ดคืนครับ
บ่เขาว่าเป็นหยังล่ะ
ฮะ
เขาว่าเป็นหยัง
ที่แรกเขาว่าไอ้ปอดติดเชื้อครับ
ว่าติดเชื้อ
ครับ
จำได้อยู่
ตอนนี้ติดหนี้ร้านค้า
ที่ไปเจ็ดแม่ก็ติดแต่นี่แหละค่าแล้ว
โอ้
มาลืมมุกเนาะ
ปอดปอดว่าติดเชื้อติดแต่หนี้ร้านค้าว่าซั่นอาจารย์อ๊อดเรียบดัก
ติดค่าหยัง
ฮะ
ติดค่าหยังล่ะ
ค่าค่าค่าโควิด
ค่าโควิด <laughs> โอ้โห
ติดไปติดมาแต่หันละโควิดก็ได้
ไปติดโควิด เอาแล้วนะครับเพิ่งมาฮอดเพิ่งลงรถได้เนาะโอ้รูปหล่อขึ้นเนาะ
กับ FC ตัวเขา
บ่กลับบ้านจักเที่ยไปติดสาวโรงพยาบาลบ่
อันนี้เราไม่ต้องกลัวมีดไม่คมแล้วเราซื้อหินฝนมีดก้อนขาวเลย
โอ้สาวโรงพยาบาลก็ไม่ได้งามงามเลย
อือ
มาสาวหมอสิ
แต่ว่าหยอกว่าดีคือสาวสุรินทร์ว่ะ
สาวสุรินทร์ไปหยอกสาวหมอสาวสุรินทร์อีก
สาวสุรินทร์หยอกได้ดี
อ่า
อาจารย์น็อตงั้นถามอะไรอย่าง ตอนนี้ระหว่างกินเหล้ากินหีกินอันไหน
นี่แหละเนาะ
เอาสวัสดีพี่น้องเพิ่นเบิ่งเอา
ครับครับสวัสดีครับ ตอนนี้ก็ปลอดภัยสำบายดีแล้วครับ
สำบายดีแล้ว
ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับพี่น้อง
อืม
ของโป้ของแย่ FC ทุกคนก็ได้ครับ
อืม
อยู่มาแล้วครับ
เพ้อๆอยู่จักหน่อยมีการเพ้อๆอยู่
กำลังซื้อยาซื้ออย่างนี้ครับกำลังออกมาใหม่ครับ ต้องพักฟื้นอีก
เพิ่งมาฮอดเลย
ต้องพักฟื้นอีกแก้ระยะก่อนครับ
เออ เอาเอาหายเร็วๆ
ครับครับสวัสดีครับ
โอ้ได้ใส่เสื้อรอแท้วะคือเสื้อข่อยแท้ตัวนี้แหม
โอ้ผมคิดไปอยู่ของข้างเลย
เก็บได้อีก
เห็นปิวเวน
เสียไปเก็บได้ข้างทางอีก
เห็นปิวเวนเวียนอยู่นะ
เห็นปิวผู้ใดเนี่ยฮะ
เพราะว่าหนูเล่นอยู่ในอันนั้นว่าเขาคุ้มสิไปเอื่นเขาอยู่
เอิ้นอยู่ไส
เขาอยู่ในห้องโรงพยาบาลเขาอะ
มันสิไปอยู่หยังโรงพยาบาล
มันคือกันคักกูเลย
<laughs> อ๋อมันคือกัน
เออจนว่าได้จอดตายมันรถรถไปเอื่นเอาน้องไว้เหรอครับ
อีหนุดอยู่ไสอีก
ว่าเนี่ยบอกว่าว่าได้มาหั่นดอกว่าอยู่เฮียนไม่ได้มันคือกัน
มันนอนอยู่ไหน
ลูก ฮะโรงพยาบาลข้างนอกนะบ้าน
ไส หนุดอยู่กรุงเทพพู้นน่ะ
อีหนูไปส่ง
คือเร็วล่ะ
อยู่อันโรงพยาบาลแล้วอีหนูก็กลับมาในฮู้ว่าเป็นข้าวแล้วเขาก็เลยกลับ ไปเฮ็ดงาน
อืมเขากลับไปเฮ็ดงาน
มาแตาใสนั่นน่ะจานออดมาแตาทางใด
โอ้มาแต่เที่ยวไก่อะ
ตีโอ้เป็นจังสั่นอีก
อา ไปเที่ยวทางใด
หูจักกันบ่ล่ะเดี๋ยวนี้
ฮะ
หูจักกันบ่
โอ้
ผู้ใด
ที่นั่งไงนี่
พี่นาง โอ้จำพี่นางได้อยู่ตัวนี้
จำได้มันเลยนะ
เนาะไปจีบแต่
ไปหาได้นดวันนี้นดได้นด
อ้าวแม่มาแม่นุช
กูมาเริ่มไม่นด
โนดอยู่ไสโนดอยู่กรุงเทพ
นอนอยู่กรุงเทพ
มามาทำกันมันเนี่ย
มาเท่ากันเนาะ
ยุงเทพแม่ขึ้นไปกรุงเทพแล้ว
เอามีอาการเพ้อยาอยู่เนาะครับ
สัญญาณ
พี่เอก
จักหน่อย
ชาติ
ว่าน้องชายมันก็เป็นอย่างนี้แหละ
แล้วเอาน้องกันแล้ว
จำได้ป่ะ
โนดโนดอยู่โรงบาลผู้ใดเนี่ยผู้ใดเนี่ยผู้ใดเนี่ย
อยู่โรงพยาบาล ค่ะ
นี่บุญเติม
อ้าวเหรอ
อ๋อพี่บุญเติมโอ้จำได้อยู่โอ้ได้เป็นบางบาทมันว่าเป็นบางบาทบ่
มันเดี๋ยวมันเป็นเงื้อเงื้องาแล้วเดี๋ยวยางตังนางจะไปห้องน้ำห้องนี้ลุยไปห้อง
<laughs>
หมอในแลนน้ำดึงไปฟังพี่นั่นของผู้หญิง
อืมเบอร์ยา
มันเบื่อยานั่น
ใช่ยังนอนหลับ
ไม่ไม่ไม่มันนี่ปุยเนาะ
ใส่ก็เฮ็ดหยังให้แหน่
หมุนหมดเลยนี่มีตรงให้เข็มแท่งเนี่ย
บ่
เจ็บหรือบวมไปหมดเลยแม่นหมดเลยนี่
ติดสาวโรงบาล
ทั้งสองข้าง
เสียตัวนี้คุณคุณว่าเสียคุณอะไร
มีเด็กตั้งห้อยเข็ม
เสียคุณคุณปิวมาเพิ่นว่าเพิ่นเก็บได้
ที่ว่าแม่น
เก็บได้เสียตัวงามคัก
ที่ว่าแม่นน้ำขางทางอะจอดเจ็บอยู่เนาะ
เก็บเอารถแล้วเนาะ
เฮ็ดเสียได้
กินข้าวไว้ล่ะ
เอาตรงยาตรงนั้นลง
กินแล้ว
อืม
กินได้เด็กๆคนทีละสองซ้ำ
มาตะบานไหนก่อว่าหัน
บ่
ฮะ
การนอนมาตะบานไหน
เออโรงพยาบาลนี่ยังเราทางคนข่อยเขาเคยได้ยินสื่อเดียว
โรงบาลไส
ลงไป
มองไปว่างันเนี่ยนะ
อืมบ่เคยได้ยินอย่าไปได้ยินชื่อมันโรงบาล
ข้าง ข้าง ข้างทางหลายโรงพยาบาล
ประมาณประมาณเอ่อสามสี่วันอ่ะเดี๋ยวจะไปปกติเพราะตอนนี้ไอเบอร์ยานอนหลับอยู่ไง
อืม เขาให้ยา
ยายาพุ่น
เนาะพี่น้อง พี่น้อง FC เพิ่นเป็นห่วงเพิ่นถามแต่หาแต่อาจารย์อ๊อด
แม่น
เป็นคนใหม่เลย
หานังเสียอัดเสียละสองเมตรแล้วเด้อสำหรับก็เหมือนกันนอนยามผูกันมาสั่นผูดินก็บ่ได้มัน
อืม
เอ๊ะ
ยุงกัดดังก็ตีบ่ได้
ยุงกัดดังก็ตีบ่ได้
อยากเกาก็เกาบ่ได้อยากดิ้นก็ดิ้นบ่ได้
เออ
เฮ็ด
อยู่ซี่แหละคือ
เฮ็ดจังได
คือย่างเขียดน่ะอยู่ไหนอยู่ซั่นเลย
อย่างเครียด
ยุ่งกัดดังเลยเฮ็ดจังได
นะ
ยุ่งยุ่งจะด้วย
เออน้ำฝน
เอาผมถุยเอาจัง
เอาดังทุยเอาน่ะ
เอาผมถุยใส่บ่ดัง
อืม
จะเอามือตีมืออะไรนี่บ่ได้
บ่ได้เขามัดไว้
อืม
ขาแข็งนี่เชงสิลุกขึ้นก็ลุกด้วยมัดเออ
อืม เอา
มัดสิบกว่ามืออะมัดอะ
นอนโรงพยาบาลทั้งเบิดยี่สิบเอ็ดมื้อว่าติโอ้จำได้อีกคือจำแม่นนะ
จำดีอยู่สมองดีอยู่ฉันน่ะ
อืม
ยี่สิบเอ็ดมือ
อย่าไปนอนอีก
ต้องใส่ยาหลาย
ม่วนบ่
บ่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 
บ่ม่วนดอก
อย่ากิน
กินเด้อเรา
อย่า
เซากิน
บ่
กิน
บัดนี้ พี่น้องเพิ่นเป็นห่วงหลาย
อย่ากินนะ
FC เพิ่นเป็นห่วง
เก็บบ่
บ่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 
หลาย เพิ่นให้กลับมาสร้างคลิปอีกเพิ่นว่าเฮ็ดคลิปได้บ่นี่
เอ้ย
เฮ็ดเลยบ่มื้อนี้เฮ็ดคลิปหยัง
ชิมยังก็ได้
<laughs>
ไม่ใช่นะมันก็เก่า
เอ๊ะ
เออ
เฮ้ยดำ
เซากินได้อเหล้าบ่นี่
บอนบอน
ก็กินเด้อ
เศร้ากิน
หมอเขาให้หยังมาแหน่ล่ะ
เอาหยังหาหยัง
ยาอยู่ในถุง
มาอย่าง
บ่สูบดอกยาน่ะ
สูบหมอว่าสูบบ่เป็นหยัง
เออ
โทรศัพท์ตกนั่นยาย
มันจะมาสวย
บ่เป็นหยังจั่งใดปอดบ่มีแล้ว
ยาสูบ
อันนั้นลงลงมาชุมพลสันนิษฐานซื่อๆ
บ่
เออ
อ่าจำได้อยู่
ที่มันจุดใหญ่อยู่พี่
ใช้ไอ้แฟ้มเอกซเรย์มื้อนั้นเขาว่าจั่งใดอ้าวอาจารย์อ๊อดออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง เอ้ยว่าแม่นสิบ่คืนมา
ยังเป็นมั่งอาจารย์อด
เฮ้ย
ก็สิได้บวชติบัดนี้ก็บักบุญเติม
ได้
<laughs> สิได้บวชเด้บัดนี้ก็บักบุญเติมไปบนไว้ฮู้บ่ว่าเจ้าของเบิดสติไปเลย ฮะ ฮะ
บวชบวชมันมันสวมเมาได้แล้วผู้ชายอยู่นี่บ่ได้บวชหลายมื้อตัว
มึงบวชนำบ่บอกว่า
บวช
ตามที่บนไว้เนาะบนไว้ว่าอาจารย์อ๊อดออกมาสิบวชโอ้ยสิได้บวชอีหลีเด้อบัดนี้
เป็นหยัง
พี่น้องครับ
แม่กลับกรุงเทพแล้ว
รอดมาแล้ว เดี๋ยวเขาก็มา
แล้วก็ลงมาแล้วนี่
อาจารย์ออดออกมาที่นี่รูปหล่อกว่าเก่าเลย
ก็เห็นแต่อีนุนพาไปเด้ก็สิเอิ้นหาแต่อีนุนจ้ะ
อืม ยังมีอาการเบลอๆยาอยู่จักหน่อย
ตอนไปดูสองแม่อยู่ใน
ไปมักไปมักผู้สาวหมอว่าติ
อยู่ในห้องนะอืม
ฮะ
มีแต่อีบ่นำดีๆเนาะ
ว่ามักเลยว่าติ
อืมปลายดากก็ได้
บายดาเขา
บ๊ายบายด่ากิลีบ่เยอะนี่
เนี่ยเสียง
ไปเลยแหล้วอยู่สุรินทร์
บ่
ผมมาหันมา
คือว่าเขามัดแขนมัดขาไว้คือสิบายได้
ช่วงวันมัดอยู่สุรินทร์
บ่
สุรินทร์บ่มัดเด้
เนาะ
รีบมามาติ
มาอยู่ชุมพล
มามัดอยู่มามัดอยู่ชุมพลเอออยู่ชุมพลก็มัดแม่นแม่นมัดหม้องนี้มันหม้องเออชุมพลขึ้น
โอ
ขึ้นส้องเนี่ย
อืม
เป็นอมะเป็นดาว
สติ จะมีมีอาการเบลอๆเล็กน้อย เขาว่าเป็นหยังแหน่ก็เอาเว้าพี่น้องมันฟังก่อน
เอาหนักที่สูงสันแม่แล้ว
เขาก็บ่บอกอาการ เขาก็ว่าจัตยาตามอาการ
ใส่ยา
ตามเรียนนุ่มหน่อยเลย
ใส่ยาเขาให้ยามากินใส่ยาโอ้
จอย
ของหัวเขา
ใส่เขาให้ยามาหยังมาเนี่ย
วันที่สิบอันสิบสิบเจ็ดนี่เขานัดนัด
ช่องนี้นะ
นัดเลย
นี่เด้อใบหยังนี่
ไปนัด
ชนนั่นน่ะเรียนมาให้เล่าใน
อันนี้ใบนัด
นี่แล้ว
เขานัดอีกมื้อใดสิบเอ็ด
อันไหนตั้ม
เอาพี่ โอ้ได้กินยาแล้วบัดนี้เอายาอิหยังมาเนี่ยนี่
เศร้าเราเด้บัดเนี่ยยินบ่
ยิน
เซาได้บ่เซาบ่ได้ก็ต้องเซาแหละเพื่อสุขภาพเจ้าของ
กินยาหมื้นี้อยู่จังได๋ก็บ่อยากหรอก
เอาว่าเอาไว้ให้พ่อว่า เก็บไว้
ปากโอ้ย
อันนี้ อันนี้ใบนัดใบนัดเก็บไว้ไปใส่อีก
มามาสิไปเรียกยี่ห้อ
ไปเรียกยี่ห้ออิหยัง
ยาสูบ
อย่าสูบบ่สูบ
โอ้สัญญากันแล้วเนาะฮะ
ผู้ใดสัญญา
บาทก็ผมเงินบาทหนึ่งกันก็บ่ได้ถือยางมาใช้ก็ได้
บาทหนึ่งก็บ่มี
บ่
แน่ๆๆไปเหยียบหมาอีก
จำหมูดำเลยบ่น่ะ
อดเอากินแนวอื่นเอาก่อน
อดเอาก่อนจักอาทิตย์ก่อนให้ฟื้นขึ้นมาก่อนซ้ำยาสูบ
ทุกงานสิซื้อยาสูบนี่นี่เอา
ยาสูบจังไหนโรงพยาบาลเขาไม่ให้ซื้อยาตัวเนาะ
เอามาซื้อข้างนอกเนาะ
ผู้ไปเฝ้ากับว่าชื่อเรา <laughs> เอากลับแล้วพี่น้องเพิ่นซะเดี๋ยวสิพาไปหาดอกยาสูบเดี๋ยวพาไปหาเพิ่น
ครับมื้อนี้ซ้ำนี่เจ้าก่อนครับ เดี๋ยวไปหายาสูบวันโอ้หิวยาแห้งครับ ผม
อ๋อ
อดหลายมื้อแล้วยี่สิบเอ็ดมื้อแล้วครับอดมาเนี่ย
เอา อาจารย์อ๊อด
อดทั้งเหล้าทั้งยา
ออกมาแล้วครับ พี่น้องจังได้กับอัปเดตอาการเนี่ยออกมาอยู่บ้านแล้วล่ะ
ครับ
มาสร้าง
ตอนนี้กำลังเบลอๆอยู่ครับ เดี๋ยวก็สิ
รอยยิ้มให้พี่น้องอีกอ่ะขอบคุณทุกคนนะครับที่เป็นห่วงสวัสดีครับ